น้องป้องไปสุขุทุกคนครับมื้อนี้ หลังจากที่ห่างหาย จากช่อง YouTube ไป
แรมปี
What? ปีปลายครับ นี่ มาพบกันอีกแล้วครับกับ Channel อ้ายแทคครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนู
ปลาขาวครับ
ปลาขาวครับ เดี๋ยวเราจะมีเมนูเสริมอีกคือ ตำมะละกอครับเดี๋ยวผมสิยำมะฮุงกันบัดนี้ หาทีมงานสั่งไฟเนาะ <coughs> เมื่อหันมามากินของกันเนาะ
อยู่คนบ่มีกับนะ
แต่เราอะ
อยู่เรา หิวเขาก็ได้ อยู่ มันบ่มีก็คือบ่มีเอ้ยสิเลย เดี๋ยวเกียง
เอ้ยมันสูงเขาสูงน้อยเลย
เพิ่นพากันเมื่อตอนใดนะครับมัน
นะ
พากันเมื่อตอนใด ทีมงานสั่งไฟเพิ่น
ทำเมียว่านี่เราไปเรียนอ่ะ
เอาคนเมื่อ3 ทุ่มครึ่งเนาะ
4 ทุ่มบ่
มิง
ที่เดี๋ยวแต่นอนที่โ
บ่แล้วมันก็เมียบ่ มันมาก็ประกอบ
เดี๋ยวยำมะฮุงต่ำจั่วๆครับนี่ เขาบอกว่า กินปลาแดกหรือปลาร้าซอยต้านโควิดเขาว่า เดี๋ยวกินแล้วก็สิลงทะเบียน รับเงิน5,000กันสักวัน ตำหุ่งจั่วๆสักวัน
ลืมเอาขาตั้งกล่องมา หลายเมนูครับเรื่อยๆ ช่วงแรกก็จะเป็นก้อยปลาครับตำหุ่งแล้วกัน ตำหุ่งจวดๆ กับทีมงานครอบครัวคนมามวนนะตอนนี้สมาชิกของเรามีอยู่3คนตอนนี้ ตามมาเรื่อย
ช่วงนี้ก็ช่วงโรคภัยไข้เจ็บครับช่วงนี้ ขออนุญาตปิดจมูกด้วยแมส นี่ รักษาสุขภาพครับ เส้นใหญ่เลยวะ อันนี้คืออย่างทอด
ก็
เป็นเนื้อหมูครับ นี่นะอยู่บ้านเฮา มันนอกคอกนะ มันจะอึดแนวกิน บ่ต้องไปถ่ายใครมาบริจาค มีหยังก็กินไปบ่มีก็ยืมกิน มะฮุ่งเฮาก็พร้อมนะครับ พร้อมที่จะตำแล้ว
ที่ยกมือ ฝั่งครอบครัว
ทอดหมู
ต่อกัน
ยัง เมนูต่อไป เฮาสิมา ตำบักหุ่งบัดนี้ อาหารเฮาก็ เหลือก้อยปลาเมนูหนึ่ง เดี๋ยวเมนูก่อนสุดท้ายเฮาสิมาตำบักหุ่งครับ
นี่ เอาช่วยก็เปิดลูกเลย เอา
เดี๋ยวมื้อนี้โซ่ฝีมือเองนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ พูดเลย
ข่อยบ่
ไง ห้องน้ำ
40 องศา
20
เนี่ย
เก็บยากกูได้
แซ่บบ่ ทางหมดแล้วนะ จะยืดหรอเอาดิ
บ่เอาไว้คนละบ่
มาครับมาบัดนี้ เย้ คักเติมบัดนี้ นี่แหละครับว่า ผู้บ่ได้กินน้ำน้ำพอห้องพอให้10 ปีลำ20 ปีลำเดี๋ยวมาพอกันเทื่อนึง เอาจัดพี่ซุย
สภาพกู
ยังมาเข้าปากเลย อยู่อิสราเอลครับพี่น้องมาเก็บผลไม้ตอนนี้
เพชรอันนี้บุตร
ก็บอกไปว่าเผ็ด ไม่เผ็ดเนาะ
ใช่
เขาว่าสั้นในเผ็ดมันกับมันกินกันกับอะไรล่ะ ใช่ยังอีกบ่ บ่เปรี้ยวบ่ใช่ป่ะ เนาะ
กับเนื้อเนื้อเขา
มีเราลงโคกตามใหม่